น้ำพริกมะขามก็ตามมาติดๆนะคะ ผัดวุ้นเส้นก็มีนะคะ น้องจำหลัดบอกว่ามีผัดวุ้นเส้นนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้งน้องจุฑารัตน์ไปไกลมากแล้วก็สถานที่ตรงไหนก็แบบว่าที่มีที่เขาขายของแบบว่าถูกๆสาวๆก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ไปซื้อของวันสวัสดีค่ะพี่ไก่ฟ้าสวัสดีค่ะน้องวงทองเสียงล้ำนะคะ ขอบคุณมากน้องชดาก็บอกว่ามาทานข้าวค่ะมาค่ะหมวกอันนี้พี่ไก่มองเล็งอยู่ ขอบคุณมากค่ะทักทายเพื่อนรอบห้องนะคะ คุณเออรี่เออรี่สวัสดีจ้าน้องสาวรีก็สวัสดีนะคะเจียอยู่อีซินนี่หัวใจเฮงเฮงปังปังร่ำรวยนะคะ มีความสุขตลอดไปค่ะพี่ไก่ฟ้าและเพื่อนทุกคนนะคะ พี่หนวดบอกว่าเอาสปคุณวรินทร์ค่ะสวัสดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กับคุณอรุณนะคะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องเคกับ คุณยายหวานใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทักทายกันสวัสดีครับนะคะ ตอบกลับกับคุณยายหวานใจนะคะสวัสดีจ้าคุณครูนาเดียยังอะไรได้ไม่มากไงแบบเหมือนกับว่ามันติดขัดตรงนี้ด้วย เราพักผ่อนน้อยด้วยใช่ค่ะ คุณนิดพักผ่อนน้อยจริงๆพี่ไก่ฟ้าเนี่ยบางทีคุณวรินทร์ค่ะสวัสดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กับคุณอรุณนะคะ ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องเขียนเจียอยู่อีซินนี่หัวใจเฮงเฮงปังปังร่ำรวยนะคะ มีความสุขตลอดไปค่ะพี่ไก่ฟ้าและเพื่อนทุกคนนะคะ พี่หนวดบอกว่าเอาสปอะไรกันเนี้ยเสียงดังมากเลย แล้วก็น้องแมวเขาก็ตกใจนะสารพัดจะทำเลยวันนี้ทั้งวิ่งไล่จับน้องแมวแบบว่าสาวเข้ามาเต็มบ้านเลยนะคะ วันนี้โอ้โหสาวๆสวยๆสวัสดีจ้าพี่ไก่ฟ้าขอบคุณมากนะคะ คุณสวรีนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะด้วยนะคะ ขอบคุณมาก น้องดวงจันทร์เกสรล้ำสวัสดีค่ะและจุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะผัดมีซั่วนะคะ น้องดวงจันทร์เอาพังแพ้มันอยู่คันข้างในจมูกด้วย ไม่รู้ว่าเออรี่จะเป็นแบบพี่หรือเปล่า ขอบคุณมากนะคะป่นปลาทูจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ วันนั้น ธัญสอนขอบคุณนะคะ คุณธัญสอนนะธัญสอนถึงทรัพย์นะคะ เดี๋ยวพี่ไก่จดไปก่อนนะคะธัญขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณวงทอง ขอบคุณนะคะ ปังมากๆจ้าขอบคุณมากเลยค่ะ น้องจำหลัดนะคะ น้องจำหลัดไลฟ์สดนะคะนันพัฒน์นะคะ คุณนันพัฒน์และคุณแอร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยทักทายกันนะคะ คุณอรุณคำธเนศไม่เป็นไรค่ะ เราครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณไปสปีไปซื้อกิฟต์ <laughs> ไปซื้อกิฟต์ค่ะโอ้เขามีขายนะคะ ถูกด้วยนะคะ แถวนั้นนะเป็นเซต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 เลยใครอยากนะคะ เข้ามาหาพี่ไก่ฟ้าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณวรินทร์ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็มากนะคะ คุณวรินทร์คณะบูรณ์สวัสดีคุณ วงทองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อยากจะไปเยาวราช วันนี้กุดจีนนะซินจีอยู่อีก็มีปัญหาอยู่วันหนึ่งนะก็เลยไม่อยากจะไปเยี่ยมบ้านใครเพราะกลัวจะทำให้บ้านเพื่อนแบบมีปัญหานะคะ คุณอรุณคำธเนศก็บอกว่ามาบ้านนี้อบอุ่นเสมอขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านนะคะ วิ่งไล่แบบว่าหน้าบ้านก็เราก็ไหว้ศาลเนาะพอดีแบบว่า รั้วบ้านมันเตี้ย หมาต้องได้ขอบคุณมากเลยนะคะก็ขอตัวก่อนนะคะคุณธัญสรบอกถึงค่ะขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญบ้านพี่ไก่ฟ้าใหม่นะคะมาเยี่ยมเยี่ยมพี่ไก่น้ำพริกมะขามก็ตามมาติดๆนะคะผัดวุ้นเส้นก็มีนะคะน้องจำหลัดบอกว่ามีผัดวุ้นเส้นนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทั้งน้องจุฑารัตน์อาหารอร่อยเนี่ยตอนเนี้ยเราออกไลฟ์สดใช่ไหมหน้าตามก็จะแจ่มใสพอหลังจากลงไลฟ์สดแล้วมันจะแบบรู้สึกว่าโอ๊ยเราของใช้ไฟฟ้าเยอะมากอะที่นั่นก็มีนะตรงคลองถมเดินไปถึงสั่งคลองถมก็ยังอยู่นะคะแล้วก็อะไรอ่ะโอ๊ยเราไปหลับคาบ้านน้องแต่น้องก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ไก่ฟ้าหลับคาบ้านเขาอยู่ไงอยู่ในบ้านเขานั่นแหละแล้วก็พอจะไปต่ออีกบ้านหนึ่งปรากฏว่าอีกบ้านหนึ่งเขาก็จบไลฟ์น้องจำหลัดเอาป่นปลาทูมานะคะอ้าวคุณจันยาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านในห้องนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านนะคะเข้ามานะพี่ไก่พูดถูกค่ะถูกไหมจริงใครให้เราเครดิตเราเยอะๆเงี้ยเราจะไปให้เขานิดเดียวมันก็ไม่ได้เนาะบางทีแบบเราไปให้เขาบ้านพี่ไก่ฟ้าวันนี้ก็อบอุ่นมากมีหลายท่านซึ่งว่าเป็น creator จบแล้วเข้ามาเยี่ยมชมนะคะทุกวันค่ะจะมี creator ที่จบใหม่มาแล้วเข้ามาเยี่ยมชม สวัสดีนะคะเข้ามาเยี่ยมชมพี่ไก่ฟ้าในบ้านนะคะตอนนี้นะคะกำลังคุยกันอยู่นะคะกับเพื่อนๆในห้องนะคะทักทายกันได้จับมือกันไปนะคะเพราะว่าบ้านพี่ไก่ฟ้าก็เพื่อนๆน้องวันนะคะวันนี้ก็เหมือนกันนะคะเปิดบ้านแล้วนะคะในเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะขอเชิญนะคะเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็เลยว้าวุ่นเลยว่าเอ้าไปไม่ทันบ้านเพื่อนทำยังไงดีเนาะกลายเป็นแบบว่า เหมือนคาใจมาเดือนที่มาครั้งที่แล้วไม่ได้กินนะคะเพราะว่า กินไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะคะแต่ก็ช่วงที่ว่ากินเจผัก สวัสดีนะคะเข้ามาเยี่ยมชมพี่ไก่ฟ้าในบ้านนะคะตอนนี้นะคะกำลังคุยกันอยู่นะคะกับเพื่อนๆในห้องนะคะทักทายกันได้จับมือกันไปนะคะเพราะว่าบ้านพี่ไก่ฟ้าก็เพื่อนๆนะคะขอบคุณนะคะนาเดียเข้ามารับชมนะไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะนาเดียก็เป็นเพื่อนนะคะอ๋อน้องชดาสกาดูโตกลับไปหรือยังนะก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งซึ่งจบแล้วนะคะยังเงียบไปเลยตั้งแต่จะกลับไปแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะก็อยากจะแนะนำแล้วก็ ใช่จ้าบางครั้งแยกร่างแล้วยังไม่พอจ้าคุณสวรีเข้าใจใช่ไหมบางครั้งเราแบบว่าเพื่อนเราเยอะเนาะนะมีลาบไก่จ้ากินน้ำแน่จ้าขอบคุณนะคะอร่อยมากนะคะลาบไก่เดี๋ยวทำดีๆก็อร่อยนะสวัสดีค่ะคุณจอยนะคะคุณยายหวานใจนะคะสวัสดีเพื่อนรอบห้องนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายหวานใจ พี่หนวดไปแล้วสวัสดีคุณหวานใจจ้าสวัสดีค่ะคุณสุรีสิทธิชัยนะคะกำลังเข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้าเดี๋ยวพี่ไก่ฟ้าจดชื่อก่อนนะคะคุณสุรีนะคะตั้งใจให้นะคะในแต่ละวันนะคะทุกท่านเข้ามาก็เลยทำให้อบอุ่นขอบคุณมากนะคะทุกท่านคุณสาวรีบอกว่า10ดวงตาแล้วยาวไปจ้ะถ้าไปทางเมนใหญ่ๆอ่ะถึงจะจำได้แต่ถ้าว่าเดี๋ยวนี้เขาตัดเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยแล้วก็อยู่ข้างบนมีรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยไม่ค่อย จำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปกินหมูกระทะจ้าไปกินหมูกระทะนะคะเออรี่เออรี่พากินหมูกระทะแล้วนะคะน้องจำรัดบอกว่าไปปทุมขอบคุณมาก สวัสดีป้าป้อมพี่ไก่ฟ้ายังไม่เห็นนะคะ คุณป้าป้อมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่หนวดของเรานะคะ ก็ตอบกลับทักทายอร่อยอร่อยนะคะสวัสดีทุกท่านในห้องนะคะคุณจันยาน้องวันวานตอบกลับกับคุณจันยานะคะ แล้วก็เราก็คุณดวงเดือนเกสรล้ำนะคะ คุณดวงเดือนเกสรล้ำคุณวงทอง คุณ <laughs> สองคนนี้จะสลับกันนามสกุล คุณวงทองพี่ไก่ฟ้ายังขาดเวลาของพี่ไก่อยู่ ก็นับไปเรื่อยๆ นับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คุณจันยาบอกไปสำเพ็งโอ้ไปค่ะสำเพ็งก็มีไปซื้อของนะก็ของก็ถูกแล้วแถวสำเพ็งเนี่ยจะเป็นปลาช่อนลุยสวนนี่ก็อร่อยอร่อยนะสารพัดเลยผักนะสารพัดผักลุยสวนนะคะคุณจันยาสวัสดีค่ะ คุณจัน ขอเช็ดแว่นตา <laughs> เพื่อนๆคะท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ มีปลาทอดนะคะปลาทอดก็มีนะคะ ที่โต๊ะของหนูนะคะ ขอบคุณมากเลย ใครอยากกินปลาทอดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะแซ่บแซ่บคุณอนุวันการุณกลับไปหรือยังนะคะก็ยังอยู่นะคะคุณอรุณคำทเนศสวัสดีคุณธัญสอนนะคะ ขอบคุณมากนะคะรถมาเสิร์ฟนะคะสับปะรดเยอะแยะไปหมดนะคะ คุณโสรีบอกว่ามีสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะน้องวันวานก็เอาสตรอเบอรี่มาเสิร์ฟเหมือนกันโอ้โหใจเดียวกันเลยโสธรศักดิ์นะคะ ขอบคุณมากคุณหวานใจเข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหวานใจนะคะแอปเปิลลูกใหญ่ <laughs> ค่ะลูกใหญ่มาก ขอบคุณมากนะคะวันวันแสนดีว่าสาคูข้าวโพดโอ้ยสาคูข้าวโพดนี่ก็อร่อยนะพี่ไก่ฟ้าชอบมากเลยสมัยก่อนเนี่ยทำให้คนไข้แบบอร่อยอร่อยนะคะสวัสดีทุกท่านในห้องนะคะคุณจันยาน้องวันวานตอบกลับกับคุณจันยานะคะ แล้วก็เราก็เลยมารับชมเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยน้องจำหลัดบูดบอกว่าหนังปลากรอบทอดจ้าขอบคุณมากเลยนะคะน้องจำหลัดเอาหนังสาวๆทุกคนปังๆวันกุดจีนจ้าค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเออรี่เออรี่ขอให้ปังๆเฮงๆกันด้วยนะคะ <laughs> วาดเม้นแล้วก็วิ่งไปเก็บของเก็บอะไรเก็บล้างทำนู่นทำนี่นะลูกก็ไม่อยู่ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไปทำให้ที่บริษัทเขาก็ไหว้กันเหมือนกันยุ่งวุ่นวายวันนี้ หนังปลากรอบทอดนี่ก็อร่อยนะกินแล้วกรอบกรอบอร่อยเลยสวัสดีจ้าไก่ฟ้า ขอบคุณนะจ้าแหมนาดขอบคุณมากเลยนะวันนี้เข้ามาเยี่ยมชมน้องทุกคนแล้วก็ทั้งพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วรวมทั้งคุณจอยด้วยนะให้ความอบอุ่นนะคะ มาเยี่ยมชมในบ้านพี่ไก่ฟ้าแล้วก็ส่งความย้ำสวัสดีค่ะ คุณวรินทร์คณะบูรณ์ขอบคุณมากนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมบ้านพี่ไก่ของไก่ฟ้านะคะ คุณวรินทร์นี่อาจจะเป็นรุ่นพี่พี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณไก่จำไม่ผิดนะบ่าย 3 <laughs> แล้วก็ คุณเออรี่เออรี่ลาบไก่จ้าอร่อยอร่อยนะคะ ขอเชิญนะคะ รับประทานนะคะ ลาบไก่จ้าอร่อยบางทีก็แวบไปได้นิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้เต็มที่แต่มันทำได้แค่นั้นจริงๆแต่ว่าอยากจะมีเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกเลยบ้านนี้อบอุ่นเสมอขอบคุณมากนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมนะคะอ๋อทองหล่ออยู่แถวใกล้บ้านคุณนิวันนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เปิดบ้านแล้วนะคะ ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ ขอเชิญนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แสนดีนะคะ สวัสดีค่ะวันวานนะคะจุ๊บจิ๊บมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บจิ๊บขอบคุณมากนะคะ จุ๊บจิ๊บมาเป็นเพื่อนทุกวันเลยขอบคุณมาก น้องอัมภัยนะคะ มาทักทายนะคะ วันนี้เพิ่งไปขับรถไปนะ วันนี้ฟังไปขับรถไปนะอ๋อจุ๊บจิ๊บขับรถไปไหนไปเที่ยวหรือว่าไปส่งใคร นี่ของก็เหมือนกับตลาดช่วงตอนคืนนะที่เยาวราชเนาะของกินเพียบ